กบเด้อครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับมื้อนี้ได้เมนูมาฝากพี่ตัวน้องเป็นเมนูบ้านๆนะพี่น้องเด้อ เป็นมื้อนี้สิอ่อมกบนะครับอ่อมแบบเป็นตัวของพี่น้องไข่เต็มท้อง โอ้ยคักขนาดเลยมื้อนี้ก็ วัตถุดิบเฮาก็มีบักพริกนะครับ มีกระเทียม มีหัวหอม มีตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีข่ามื้อนี้ที่เด็ดนะครับใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อหอมๆเลยมื้อนี้ ใส่บักบวบอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีลาวหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ เอานะครับก็สิตำเครื่องนะครับบัดนี้พี่น้อง ไปแซ่บๆนำกันนะครับเด้อบัดนี้ นี่ใส่นี่เข้าไปก่อนเลยนี่เฮา ซึบซึบเข้าไป กระเทียมเข้าไป เอาขออนุญาตตำเครื่องนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ ใส่ เกลือลงไปเลย นี่ที่เขาตำนะครับตำ ใส่ลงไปเลย หอมๆเลยนะครับ อันนี้ <coughs> ข่าตะไคร้ กระเทียมพริกเนาะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเนาะครับเนาะ น้ำปลาร้าจ่าโจ้ด้วยพี่น้องมาเลยใส่น้ำปลาร้าจ่าโจ้เนาะพี่น้องเนาะ หยอดลงไปเลยนะครับเนี่ย ใส่ลงไปเลย แซ่บๆแถมมาเนี่ย คนจังน้อยพี่น้อง เอาเนาะครับพอปรุงเรียบร้อยแล้วก็สิใส่ผักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เลยเนาะครับนี่ สีสัน ก็สิใส่ ผักก็มีผักกระแยงเนาะครับ มีผักกระแยงมีผักชีลาวมีบักบวบ ใส่สนิทแหละพี่น้อง เอาเดี๋ยวถ้าไปแซ่บๆนำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ มาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อเอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นเมนู อ่อมกบเด้อพี่น้องเด้อนี่ กบมีแต่ตัวไข่เด้อพี่น้องเป็นกบนานะครับเป็นกบเพิ่นไปไต่มาไข่เต็มทุกตัวเลยพี่น้องนี่โอ้ยคักขนาด อ่อมแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อ่อมใส่ผักกระแยงนะครับเนาะ ที่เด็ดเลยพี่น้อง อันนี้เอามาจำน้ำปลาแดกบองนะพี่น้องนะ อ่อมใส่ผักกระแยงใส่บักบวบเนาะครับบักบวบอ่อมแบบบ้านๆเนี่ยพี่น้องเอาแบบอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องแซ่บๆกันผมมื้อนี้อ่อมเป็นตัวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คักบ่มื้อนี้ เดี๋ยว หาแนวห้องตีหน่อยก่อนจำจังสิบ่เดียงเอา ทำแดกแห้งมัน จำปลาแดกบวงเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยปลาแดกบวง ไข่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แฮง มีแต่ตัวไข่ คักเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ <laughs> เอาเมนูอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง เบิ่งไข่กบ กัดเข้าไปถืกไข่มันเลย จ้ำปลาแดกหรือจ้ำน้ำหรือยัง บ่ผิดหวัง หอมคัก กบกับผักกะแยงเข้ากันนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่กระดูกอาจสิแข็งอีกหน่อย หมากบวบหวานๆ เลย กบกับมันครับพี่น้องยามเนี่ย คักขนาด <laughs> ผักชีลาว โอ้ คักคักพี่น้องเอ้ย เปื่อยดีคักขนาด กบเด้อครับเนี่ย <laughs> ได้การครับหอมข้าวคั่ว คุยเอาผักนิดหน่อยนะพี่น้อง หอมปลาแดก กระดูกแข็งบ่ <laughs> แซ่บเพื่อพี่น้องเอ้ยหอมไม่ไหวเลย ปลาแดกบอง เอา ยัดเทือนน่ะ โอ้ย มื้อกับวันแม่ตัวพี่น้อง จ่าชาติบ่ได้กลับไปหาแม่เด้อ ก็สิได้โทรคุยเอาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมโทรบอกฮักแม่เด้อพี่น้องเด้อ ถึงลูกโดด ผักบวบกับหวานหวานพี่น้อง กระดูกแข็งพี่น้องตัวใหญ่ มันคือกบน้อย จะหวานแฮง บักบวบเนี่ยหวานคักเลย ใส่กับลูกโดดจักหน่อย ตัวนี้ก็ไข่พี่น้อง ไข่เลย โอ้ คักขนาด เอานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเมนูอ่อมกบเนาะครับ แต่อ่อมเป็นโตเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นกบนาเนาะครับเนาะ พอดีเพิ่นไปไต่มาขาย ก็กิโลละ 200 นะครับพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าแซ่บพี่น้องมื้อนี้ แซ่บหลาย อ่อมใส่ผักกะแยง ใส่บักบวบเนาะครับ ใส่ผักชีลาว อ่อมแบบลาวๆ นะครับ อ่อมแบบบ้านๆ เอามาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องได้รับชมแซ่บๆ ไปนำกัน ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อ สำหรับการติดตามเนาะครับ ทุกๆ กำลังใจที่มีให้จ่าชาติทุ่งกุลามาโดยตลอดเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะพี่น้องเด้อ ให้มีความสุขหลายๆ เนาะครับเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือให้ได้แก้ว แบมือให้ได้โชค ผมว่ามีแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ สวัสดีครับ